ไปดูเจ้าเงาะกับแม่ไหมเร็ว เงาะแท้แซ่ฮีโร่มาแล้วนะ มันทุ่มแล้วลูก มาร์ทพ่อหายไปไหนแล้วเนี่ย พาแม่ไปดูพ่อหน่อย
ไม่มา
อ้าว ไม่ห่วงพ่อเหรอ โอ้ยอสูรเอาพ่อไปหรือเปล่า หืม มาร์ท อุ้ยมาฉี่รดที่นอน ลุกเดี๋ยวนี้เลย ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมอย่างนี้อะลูก โอ้ยน้องมาร์ทลุกเดี๋ยวนี้เลยเร็ว หนึ่ง สอง มาฉี่เนี่ยเดี๋ยวจู่ขาดจู่เน่าเลยนะ สาม สี่ โตแล้วลูกทำไมมันไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำอะลูก เร็วๆเดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อก็บ่นนะเนี่ยเร็วเดี๋ยวแม่ได้ช่วยเก็บ หรือจะให้พ่อกลับมาตี เอาไง หนึ่ง สอง สาม แม่ก็ว่าทำไมกางเกงมาสีแปลกๆเร็วๆมันมาเลอะหมอนแม่แล้วด้วยเนี่ยยังจะมาพิงหมอนแม่อีกไปมาลุกให้มันหยุดเลอะที่นอนอันเดียวพอโอ้โห หมด หมดเลยมาที่นอนแม่เลย ทำไมอะลูก ทำไมถึงไม่ไปเข้าฉี่ในห้องน้ำ
ไม่ทำมา
ของม้าอะไรนี่ของแม่
มา
ของม้าก็ได้เลยฉีกแล้วนี่ ลุก ไปเร็วน่ะไปนั่งโดนหมอนข้างอันนั้นก็เปียกไปอีกนะโอ้โหเนี่ยมันเต็มเลยเนี่ยลูก ทำไมต้องมันฉี่ติดที่นอนเขาด้วยเล่า ก็ฉี่ที่นอนตัวเองไปสิ นี่มันเหม็นไปทั้งสองอันแล้วเนี่ยลูก ไปเร็วลุกไป ยัง ลุกขึ้นยืนก่อนน่ะมันไปนั่งทับน่ะ ให้แม่ตีใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ จะลุกไม่ลุก
หัว
แม่นับถึงอะไรแล้ว ไปถอดกางเกงแล้วล้างเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ไปเลย ถอดกางเกงออกแล้วเอากางเกงไว้ที่อ่างนะลูก เข้าใจที่แม่พูดเปล่า
เข้าใจ
พูดเพราะๆ เข้าใจที่แม่พูดไหมครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ยัง ไปเลยแล้วมาช่วยแม่ทำเร็ว ฉลองปีใหม่ซะงั้น